ค่ะสวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม LINE Play อีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาตอบคำถามกันนั่นเองนะคะใน Q&A ที่เรา Q&A เมื่อกี้กำลังไปขี้เกียจอยู่นะคะเราจะมาตอบคำถามใน Q&A ที่เราลงไว้ในไดอารี่กันนั่นเองนะคะ นี่นะคะไดอารี่ของเรามีทั้งหมด 22 คำถาม นะคะแต่เท่าที่อ่านมาก็จะมีคำถามซ้ำๆเดิมๆนิดนึงนะคะโอเคนะคะ มาจากน้องไอ้เต้าน้อยนะคะไอ้เต้าเด็กน้อยนะคะชื่อน่ารักเชียว ถามว่าพี่อายุเท่าไหร่งับ ก็วันที่ 18 นี้นะคะกรกฎาคมปีนี้พี่อายุครบ 25 ปีบริบูรณ์ค่ะก็คือ ช่วงเบญจเพสนั่นเองนะคะมันก็เลยจะแบบว่า ช่วงนี้อะไรไม่ดีไม่ดีมันจะเข้ามาเยอะหน่อย <laughs> นิดนึงนะคะ น้องชื่ออะไรเนี่ย น้องชื่ออะไรไม่รู้ แต่น้องทำเป็นหน้านี้เราก็จะบอกว่าพี่ทำงานอะไรคะตอนนี้ก็คือ ทำงานขายของไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ อยากจะบอกว่าตอนนี้ก็คือพยายามฝึก ปั้นโมเดล 3D เพื่อนำไป ประกอบอาชีพอยู่นะคะประมาณนั้นนะคะพี่เอาเงินจากไหนไปเติมเกมทำงานค่ะ ทำงานอย่างเดียวเท่านั้นนะคะไม่มีใครเสกเงินมาให้น้องได้นอกจากน้องจะเสกมันขึ้นมาด้วยมือตัวเองนะคะหมายถึงทำงานนะคะ โอเคต่อไปนะคะน้องชื่ออะไรเนี่ยอย่าอ่านเลยเดี๋ยวดูโง่ ทำไมพี่ถึงเล่นเกม LINE Play คะคือเกม LINE Play อ่ะคือพี่เล่นมานานแล้วนะ คือพี่เล่นมาช่วงแบบ หลายปีแล้วตั้งแต่เกมเปิดเลยก็คือ ช่วงที่มีแต่เพชรไม่มี cash เลยพี่เล่นมาตลอดนะคะ พี่บอกเลยวันนี้ดูตอแหลไหมดูตอแหลไหม <laughs> นะคะโอเคน้องลาดอนะคะน้องดอร่าเนี่ย พี่คิดว่าหนูสวยไหมคะ ต้องถามตัวเองค่ะว่าตัวเองอะคิดว่าตัวเองสวยไหมแต่สำหรับพี่นะคะผู้หญิงทุกคนมีความสวยถึง เขาจะไม่ได้มองสวยในแต่สายตาเราแต่เขาอาจจะนิสัยดีหรือว่ามีบางอย่างในตัวเขาที่แบบ มีทำให้คนชอบ นะคะ เงินพี่ตอนนี้ปลิวไปไหนคะตอนนี้ยังไม่ค่อยปลิวค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะปลิวไปกับ เงินใน Steam กับเกมใน Steam นะคะแล้วก็ จะปลิวไปกับการที่แบบว่าเล่นเกมมือถือนั่นเองนะคะมันก็เลยจะแบบ ปลิวไปเยอะนิดนึงแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือเก็บนะคะก็ปลิวไปกับของกินด้วย นะคะพี่ทำ quest ไหมคะก็คือทำค่ะ ทำพี่ได้เงินจากไหนบ้างคะก็นั่นแหละค่ะทำงาน พี่เคยได้เงินจาก YouTube ไหมคะ ได้ค่ะก็เมื่อช่วงต้นคลิปต้นเดือนที่ผ่านมาก็คือเงินจาก YouTube ที่เพิ่งกลับมาทำมัน YouTube ตอนนี้มันมีการส่งภาษีก็คือใครที่ไม่ได้อยู่ในประเทศของเขาอะค่ะเขาจะหักเงิน 30% คือแบบ <sniffs> เยอะมากคือปกติก็หักเกินครึ่งไปแล้วยังจะมาหักอีกอะไรประมาณนี้นะคะพี่มีปีกกี่อันอะไรบ้างคะ พี่มีกี่ปีแบบ epic กี่อันอะไรบ้างใช่ไหม epic นะคะมีทั้งหมด34ใช่ไหม เดี๋ยวดูกันนะคะ แค่ epic อย่างเดียวนะคะ epic อย่างเดียวนะคะมีทั้งหมด8 16 24 32 34โอเค34นะคะมี epic อะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็น epic ที่สุ่มได้จากตู้ นะคะแล้วก็มี epic เป็นของ ตู้บ้างแล้วก็ epic แบบชุดที่สุ่มอะไรประมาณนี้ค่ะจะมีประมาณนี้ นะคะจะชอบที่สุดเลยก็คือ epic ของMaleficent นะคะก็คือแบบ คือดูดีคือดีน้อง ดูเป็น Maleficent มากนะคะคือพี่ชอบ Maleficent มากๆเลยนะคะ โอเคต่อไปคำถามอะไรเอ่ย ก็อาจจะงงนิดนึงนะคะถ้าเกิดการสับหน้าไปสับหน้ามาอย่างนี้นะคะจริงๆพยายามจะทำคลิปให้มันดีกว่านี้นะแต่ว่า <laughs> ไม่มีเวลาเลยอะร้องไห้แบบ โอเคต่อไปนะคะสอนหนูเติมผ่าน True Money ได้ไหมคะ True Money อะค่ะมันจะมีหัวข้อที่ให้เชื่อม True Money กับ Google Wallet เอ้ย Google Play นะคะสามารถ เข้าไปเชื่อมแล้วก็สามารถใช้เงินผ่านบัญชีของ Google ได้โดยตรงเลยนะคะพี่สร้างตัวละครตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ25 มกราคม 2017 ค่ะ ชาไหนพี่เสียตังค์เยอะสุดงับคือมันเสียตังค์เยอะแทบจะทุกชาเลยรู้สึก คือ เท่าที่ล้างผ่านจริงๆอะเหรอ เท่าที่ล้างผ่านแล้วก็เติมเยอะจริงๆมันเป็นกาชาที่ไม่ใช่อยู่ในตัวเนี้ยจะอยู่ในตัว Royal อีกตัวหนึ่งที่โดนแบนไปแล้วนะคะก็ เสียไปประมาณ 3-4 พัน cash ได้ แล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะคะก็คือไม่ได้ของที่ต้องการนั่นเองนะคะปล่อยมันไปนะคะ เล่น LINE Pay มานานหรือยังคะก็ ตั้งแต่ที่เกมยังไม่มี cash เข้ามานะคะตั้งแต่เกมที่มีแค่เพชรอะไม่มี cash เข้ามา ก็ถือว่านานอยู่นะ 6-7 ปีก็เล่นตั้งแต่อายุประมาณ 16-17 จนถึงตอนนี้อายุ 25 แล้วก็ ไปคำนวณกันเอาเองนะคะ โอเค น้อง คนนี้บอกว่าพี่คิดยังไงกับความรักที่ผ่าน การคุยแชท ผ่านตัวหนังสือแต่เราไม่เคยเห็นหน้าตาเขามาก่อนเลยครับ ต้องถามว่าเราคุยกันแบบเล่นๆหรือว่าเราคุยกันเอาจริงจังแล้วก็ต้องดูอีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่าเขาจะมาหลอกเราไหม คือ ด้วยความหลักที่แบบพี่ก็โตในพอสมควรแล้วที่แบบ บรรลุนิติภาวะแล้วนิดนึงอะนะคะก็ คิดว่าการคุยผ่านตัวหนังสืออะ มันอาจจะทำให้เราใจชื้นได้แป๊บหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเขามาอยู่ดีวันหนึ่งเขาหายไปอะความรู้สึกของเราทั้งหมดมันก็จะหายไปด้วยใช่ไหมล่ะหรือว่าจะเป็นที่เรานั่งทรมานอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะจริงๆพี่ไม่ค่อยแนะนำให้คบกันผ่านตัวหนังสือสักเท่าไหร่ นะคะ เพราะว่าหน้าตาเราก็ไม่เห็นไม่รู้ว่าเขาจะมาหลอกอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพไหมนะคะ อันนี้คือบอกในมุมของพี่ที่ระวังตัวแล้วพี่เป็นผู้หญิงจริงๆพี่ไม่ได้ระวังตัวขนาดนั้นหรอกแต่เราไม่ได้แบบชอบใครที่แบบว่าไม่เคยเจอหน้าไม่เคยเห็นรูปไม่เคยแบบ ชอบตัวตนคือพี่ไม่ได้ชอบคนหล่อนะคะพี่ไม่ได้ชอบแบบพี่ชอบคนที่นิสัยมันก็เลยแบบว่าจริงๆอะเราควรจะแบบ ดูอะไรหลายๆอย่างค่อยตัดสินใจนะคะ ประมาณนั้น น้อง 20 Y 1หรือ L หรืออะไรสักอย่างนะคะพี่ยังเล่นเกม Slither อยู่ไหมครับ ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วอะค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเล่นเกมบน Steam ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะเป็นพวกเกมแนวทำฟาร์มอะไรประมาณนี้นะคะ พี่เสียตังค์กับเกมนี้ไปเท่าไหร่แล้วประมาณมาก็ได้ ก็สามารถซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินได้โดยที่แบบว่าจ่ายเป็นเงินสดอะค่ะประมาณนั้น โอเคถือว่าตอบคำถามแล้วนะคะ คือกับเกมนี้มากี่ครั้งคะ ต้องถามว่าเคยสมหวังกับเกมนี้มากี่ครั้งดีกว่านะคะ <laughs> โอเคพี่คิด ว่าเกมจะอยู่ได้อีกถึงเมื่อไหร่คะคือคนมันเล่นกันทั่วโลกอะค่ะแต่ว่าเท่าที่รู้จากจำนวนที่ผ่านมา คือตอนนี้ถ้าเกิดมาออนตอนเช้าๆประมาณสัก 6 โมง 7 โมงอะค่ะก็จะเห็นคือว่าคนจะอยู่ในคาเฟ่รวมกันทั้งหมดทั้งทั่วโลกเลยนะคะ จะมีอยู่แค่100กว่าคน แล้วก็คือตอนนี้พี่ไม่แน่ใจว่าจะมีคนเติมเงินเยอะไหมหรือว่าอะไรไหมแต่ส่วนใหญ่พวกเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นคนเปย์เกมเยอะอยู่แล้วนะคะประมาณนั้น พี่ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะยังอยู่ได้เรื่อยๆนะคะแต่อาจจะไม่บูมเท่าเก่านะคะประมาณนั้น พี่เล่นอีเวนต์สมบัติให้ดูหน่อยได้ไหมคะทำคลิปลงไปแล้วนะคะอย่าลืมไปดูนะ พี่ฟ้าสอนเก็บอีเวนต์สมบัตินะคะสอนไปแล้วนะคะ พี่เคยรู้สึกท้อกับเกมนี้ไหมครับ ถามว่าที่เลิกทำไปนี่ก็คือรู้สึกท้อนะ รู้สึกท้อมากเลยเพราะว่า เราไม่รู้ว่า เราไม่อยากเสียเงินกับเกมนี้ไปเยอะมากกว่านี้แล้วเราก็แบบ รู้สึกเบื่อรู้สึกแบบ เฮ้ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยว่ะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเล่น แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากแบบไปเกมอื่นบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะคะมันก็เลยแบบเบื่อช่างมันไม่เล่นละอะไรประมาณนี้ นะคะก็จะมีหลายครั้งหลายคราเช่นกันนะคะถ้าเท่าที่หยุดไปก็เท่าที่เห็นนะคะโอเค นะคะมา หมดคำถามกันแค่นี้นะคะก็สำหรับใครก็ขอขอบทุกคนต้องก่อนอื่นเลยก็คือต้องขอขอบคุณทุกคนที่มา ตอบคำถามมาถามคำถามใน Q&A นะคะใจจริงอยากจะทำคลิปให้มันดีกว่านี้แต่ว่าพี่ไม่ว่างนะคะยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะตอนนี้ก็คือ ทำได้แค่เข้ามาเก็บ เช็คล็อกอินประจำวันแล้วก็ อีเวนต์สมบัติตอนนี้แทบไม่ได้แตะเลยเพราะว่าไม่อยากเล่นนะคะเพราะว่าเล่นแล้วมันเปลือง cash นะคะเลยไม่อยากเล่น ประมาณนั้นนะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะก็คือโพสต์นี้จะไม่ได้กลับมาอ่านแล้วนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการตัด Q&A ไปเลยแล้วกันนะคะหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้วโพสต์นี้ก็จะอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่ว่า ไม่ได้ เข้ามาอ่านเข้ามาตอบใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายเราไว้เจอกันใหม่นะตุ๊บู ถ้าชอบก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาดูด้วยกันด้วยนะคะบาย